สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบอมบอม ศรัทธามหาเวทนะครับผม ก็คือวันนี้มาอัปเดตพระใหม่นะครับผมที่ได้ เข้าพาในเดือนนี้นะครับผม ก็มีหลาย <coughs> องค์นะครับผมเป็น พระอยุธยา พระชัยแล้วก็ พระรัตนโกสินทร์นะครับผม หรือเรื่องหนึ่งคือพระรัตนะนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็พิเศษจะมี พระชัยอยุธยาเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับผมเป็นยุค ปลายอยุธยาช่วงราวๆราชวงศ์ บ้านภูหลวงนะครับผมมาให้ดูกัน ค่อนข้างหายากนะครับผม เพราะว่าสร้างน้อยนะครับ โอเคจะมาดูองค์ที่ได้มาในเดือนนี้นะครับผมเริ่มจากองค์ข้างบนก่อนแล้วกันครับผม องค์นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ได้มาในเดือนนี้นะ ปิดทองเก่านะครับผมปิดทองเก่ารักแดงอยุธยานะ อันนี้พระชัยอยุธยานะครับ ดินถูกขูดนะครับผมถูกขูดออก นะครับแข็งมากนะครับผมนี้ดินสมบูรณ์นะ โอเค สังเกตสนิมเขียวนะครับที่เกิดจาก เนื้อสำริด จะเขียวแบบนี้แหละ ดูหน้านะครับ หนึ่งองค์นะครับผมเป็นทอง เอาไว้ก่อนแล้วก็ อันนี้สภาพกุเป็นเนื้อปิดทองเก่าเหมือนกันเดี๋ยวเนื้อสภาพกุ นะครับผม ปิดทองลงรักนะ สังเกตนะครับผมจะอธิบายอย่างหนึ่งเนื้อทองจะดูต่างกันดูสว่างต่างกันเยอะเลยนะ องค์นี้ผม จาก ความรู้สึกหรือความมันนี้ของผมว่า พระชัยองค์นี้ มาปิดทองยุคหลังอยุธยาน่าจะเป็นยุค รัตนะนะครับ น่าจะเป็นทองรัตนะมากกว่า
สมัยก่อน เด็กก็คือคนเฒ่าคนแก่เขาใช้อะไรทำ
นะครับผมดูนะ น่าจะเป็นทองรัตนโกสินทร์มากกว่า ถ้าทองอยุธยาสังเกตนะ ทองจะต่างกันทองจะเนียนตามากกว่า ดูแล้วสบายตานะครับผมทองตรงนี้ดูแล้วจะสบายตา
คิดว่า
อันนี้สภาพกุนะครับผมขึ้นจากกุมา
ถ้าเกลือก็น่าจะใช่อยู่แต่ก็ไม่
สมบูรณ์ฮะไม่มีรอยเจาะนะครับผมธรรมดาค่าหน้าตักขนาดนี้2
อืม
นิ้วส่วนมากก็จะโดนบ้างนะครับผม2 นิ้วครึ่งนะครับตรงนี้ ไม่โดนถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับผม หน้าตัก2 นิ้วครึ่งนะครับผมองค์นี้เมื่อกี้หน้าตัก2 นิ้ว เอาไปอย่างเร็วเลยนะครับ <coughs> เราจะพามาดู เนื้อปกตินะครับผมคือเนื้อสำริดไม่ได้ปิดทองนะครับผม ดูหน้าท่านนะครับ เอมนะครับผม สวยงามนะฮะ
โรคมาแต่ก็อันนั้น
ชุดนี้ได้มาแต่องค์สวยๆฮะ
มีการรักษา อะไรก็ก้าวหน้าไปด้วย
สภาพสมบูรณ์ นะครับผม แต่ว่าจุดตอนหลังๆนี้พระชัยจะราคาดีตัวกลับมาดีตัวขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับผมจากเคยซื้อ จากเคยเช่าหาบูชามาองค์ละ 3,000 3,500 ก็จะขึ้นไปเป็น 5,000 6,000 แล้วครับตอนนี้ยิ่ง หายากราคาก็แพงขึ้นนะครับผม องค์นี้ได้มา พร้อมเลี่ยมกรอบอันนี้ผมใช้ ส่วนตัวขึ้นคอนะครับผม ลองดู ดูหน้าตา นี่ จมูกโตตานี่ปากใหญ่ฮะ ศิลปะนี้ค่อนข้างหายากฮะดูนะพระชัย จะให้ดูอีกองค์ สังเกตจำหน้าไว้นะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้ ตากับจมูกจะรวมกันอยู่ที่เดียวเลยใกล้ๆกันดูตรงนี้ นี่ ศิลปะแบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับผม นี่นะครับฐานก็อยู่ในกรอบ ฐานสมบูรณ์นะครับตรงนี้ จะมีบิ่นหน่อยตรงนี้นะครับผมเป็นเนื้อสำริดหลุดออกไป นอกนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์น่าจะเป็นการ ไปทำพิธีปลุกเสกเพิ่มเติมมาครับตรงนี้ ใช้ดีเลยครับตรงนี้ ใช้กับตัวเองนะครับผมใช้ประสบการณ์นี่ถือว่าโอเคเลย อันนี้พระใช้ส่วนตัวนะครับผม มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับผม อันนี้จะพูดปิดทองก่อนแล้วกัน นี่น่ารักนะครับผมปางมารวิชัย อยุธยานะครับผมส่วนมากจะพบเจอคือน้อยคือปางมารวิชัยนี่แหละครับ นี่เป็นพระบูชาขนาด หน้าตัก2 นิ้วนะตรงนี้ผมบูชามา ค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับผมตรงนี้ ก็คือ พิเศษคือดูครับความล่ำนะครับ ความบึก นะครับผม ก็คิดว่าเป็นอยุธยาสมัยสุพรรณภูมินะฮะ เป็นทองเก่าอยุธยาพร้อมด้วยสนิมเขียวขึ้นตามองค์นะครับผม ทั่วองค์เลยนะครับ ค่อนข้างหายากครับทองเก่าๆทองเดิมนี้ ดูฮะ นี่เป็นพระบูชาสมัยอยุธยานะครับผม อายุก็ไม่ต้องพูดถึงก็400กว่าปีได้ฮะ ราชวงศ์สุพรรณภูมินะฮะ ค่อนข้างชุดนี้สมบูรณ์เกือบถือว่าเกือบ 100% เลยฮะ ปางมารวิชัยฮะ โอเคครับต่อไปแล้วกัน เอาพระชัยก่อนเอาพระชัยอยุธยาให้จบก่อนแล้วกันนี่ฮะ นี่ หูตุ้มนะครับผมทรงเครื่อง ศิลปะอยุธยาเหมือนกันนะ นี่ขนาดหน้าตัก4 นิ้วนะครับผม
ราศี
นี่ ดูความคมชัดนะฮะ โอเค หน้าออกจาก อยุธยาลพบุรีน่าจะออกทาง ลพบุรีมากกว่านะครับผมศิลปะ ค่ายุคสมัยอยุธยาก็จะเป็นศิลปะทางละโวนะครับผม ศิลปะเขมรนั่นเองศิลปะขอมนะครับจะมีหูแบบก้นหอยแบบนี้นะฮะ ศิลปะขอม หรือทางแต่ก่อนก็อยุธยาเรียกละโว นะครับ โอเค อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อนครับ วันนี้ก็มีหลายองค์นะครับผม เอาผู้ชายก่อนแล้วกันนี่อันนี้ก็หูตุ้มนะครับผม อันนี้ก็ตีเว็บสุพรรณภูมินะครับหูตุ้มแต่ก่อนสมัยสุพรรณภูมิจะออกมาอย่างเงี้ย บิดออกมานิดนึงนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นรอยกาว นะครับที่เชื่อมคอไว้หรือเปล่านะครับแต่ไม่หักอาจจะเป็นหยอดเขาอาจจะมีรอยล้านนะครับ ดูนะครับผม ดูเนื้อสำริดนะครับ ดูความเก่าความมันนะฮะ ดูหน้า ดูแล้วมันสบายตานะครับค่าของแท้มันจะไม่แบบ ถ้าเก๊เนี่ยดูแล้วดูยังไงมันก็ไม่สบายตาครับดูผิวพระดูผิวพระ นะครับผม ดูทรงเครื่อง อันนี้เป็นทรงเครื่องใหญ่นะครับผม เป็นทรงเครื่องใหญ่ ด้านหลัง องค์นี้ หักนะครับผมฐานขาดออกไปนะครับ นี่ขาดแค่ฐานนะครับแต่องค์พระนี่หน้าตัก4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวหาฐานสวยๆมาใส่นี่ก็ ไม่มีปัญหาแล้วครับผมโอเคครับต่อไปเลย
จะลงได้ประมาณนี้
อันนี้ พระชัยอยุธยาทรงเครื่องน้อยนะฮะอันนี้เครื่องน้อยนะครับต่างกันอันนี้หน้าตัก3 นิ้วนะฮะ ดูหน้าตา อันนี้ที่ขึ้นทั่วองค์นี้คือสนิมเขียวนะครับ อันนี้เปียกทองเก่าตามองค์นี่จะเป็นเปียกทองเท่านั้นนะ เป็นพระกุนะครับผมนี่ด้านหลังนะ องค์นี้สมบูรณ์นะ ดูหน้าตา หน้าตาเข้มขรึงสวยงามนะครับผมตรงนี้ สมบูรณ์นะครับผมตรงนี้สมบูรณ์มาก แต่ก็ไม่พ้นนะครับผมโดนเจาะ ครับ ดูการแตกของเนื้อ ผิวนะฮะครับเพราะว่ามันแข็งจนเป็นหินอะ ต้องแตกอะไรแตกต้องแตกสะเก็ดออกไปอย่างนี้เลยแตกเป็นกากเป็นหินเหมือนเคาะตะเคาะหินนะฮะ นะครับผม ไม่รู้เจาะหาเหล็กไหลได้ไปเยอะหรือยังก็ไม่รู้คนเจาะ โอเคนะครับผม ไปองค์ต่อไปเลยครับ มันจะมาเป็นรัตนะที่ได้มาใหม่2 องค์นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ นี่ ผมจะส่วนมากผมจะได้พระรัตนะเป็นพระปางสมาธินะครับผมเพราะผมเกิดวันพฤหัสนะครับผมส่วนมากจะเก็บแต่ปางสมาธิปางมารวิชัยก็เก็บนะครับผมแล้วแต่ อันนี้ <coughs> นะครับพระแม่โพธิ์ศพนะครับผม ดูหน้าตา
ก็อ่านที่ชั่วโมง
นะครับผม ถอดขอยืมไว้ก่อนนะคุณแม่ นะครับ นี่ ดูสังเกตนะครับผม หน้าตาจะ ดูแล้วมัน เนียนตาครับ
นี่กระแสเป็นเขา กระแสจากคนรอบตัว
ดูนะครับนี่ตรงสบายนะครับจะเป็นต้นไม้ พระแม่โพธิ์ศพนี้นะครับผม ดูลายนะครับเก็บลาย
มันต้องละเอียด
นี่ รายละเอียดของลายนะครับผมยกซุ้มอย่างนี้ ลายดอก ข้างๆนะครับผม นี่ ลายดอกพิกุลลายดอกพิกุลนะ พระแม่โพธิ์ศพนี่นะครับผม สมัยก่อน เขาจะไว้บูชาไว้ พืชผลนะครับไว้ปลูก บูชาเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรนะครับผม ปลูกข้าวได้ดีข้าวโพดประมาณนี้ครับ เพิ่งได้มาองค์แรกนะฮะดูดินะครับผมพระแม่โพธิ์ศพ นะครับผม ก็ เปรียบเทียบก็เหมือน แม่นางกวักแม่นางกวักจะเรียกทรัพย์นะครับผมอันนี้ก็ให้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมพระแม่โพธิ์ศพนะครับสมัยรัตนโกสินทร์นะครับสมัยรัตนะเขาเรียกว่าพระรัตนะนะครับ นี่ ตรงนี้สวยเลยครับดูนิ้วเท้านะ นั่งทับขาเท้าตัวเองมาข้างหลังนะ พระแม่โพธิ์ศพนะครับผมแต่ โอเคนะครับผมต่อไป เดี๋ยว คืนก่อน โอเค ต่อไปนะครับผมเป็นนี่ พระรัตนะทรงเครื่องนะครับผม ปางสมาธิ นะครับ ตรงนี้สมบูรณ์นะครับแต่ว่า อาจจะมีรอย โดน
เพราะว่ามันอะไรเขาเป็นทางการเลย
ถูๆไปนิดนึงนะครับผม ผมลืมบอกไปว่าพระรัตนะเป็นเนื้อสำริดนะครับผมเป็นเนื้อสำริด
ไม่รู้
เหมือนพระชัยอยุธยาเลยครับอันนี้สมบูรณ์นะครับผมแต่งอ โทษ โค้งนะครับ โค้งอะไรวะโค้ง ตรงนี้ก็
แต่ตอนที่เขาเล่านะเขาบอกว่าชวนไปวงเงินแต่ก็ไปไม่เขา
ดูไส้ ดูรายละเอียดนะครับผม
เล่า แต่จริงๆก็ไม่รู้อะเนาะว่ายังไงเพราะว่า
เป็นศิลปะ
มันแต่งงานไปแล้วเราก็พูดอะไรไม่ได้
ช่วง กลางตอนกลางของรัตนโกสินทร์นะครับ มันมีทองครับทองรัตนโกสินทร์จะเป็นอย่างเงี้ยทองพระรัตนะนะครับผม จะสว่างกว่าทอง อยุธยานะครับ ดูนะครับ องค์ของแท้ดูยังไงก็มันสบายตาครับผมถึงว่าจะมีการถลอกขูดหรือโดนอะไรมาแบบเนี้ย ก็ดูแล้วสบายตานะครับผมดูแบบ คมชัดนะครับผม ตรงนี้ นะครับผม แต่ที่นึงดินหลุดออกไปเยอะฮะ
แต่ก็อยู่ด้วยกันก็ผลประโยชน์ก็อิจฉาเขารักเขาไม่ดี
เกิดจากการ ไปโดนอะไรมาสักอย่างอาจจะหล่นก็ได้ครับอาจจะหล่นหรือโดนเคาะเทาะออกมานะครับดินไม่มีปัญหานะครับผม ดินใช้เพื่อหล่อเฉยๆนะครับผม โอเคครับมาเปิดกล่องแดงกันเลยดีกว่า ในกล่องแดงนี้
ไม่รู้จะจบยังไงอะอะไรเป็นไงแล้วเนี่ย
ก็เป็น ผ้าใหม่
อะไรฟังรู้เรื่องอะไรเป็นไง
ที่ผมได้มาในช่วงนี้เหมือนกันนะครับผมเปิดไปก่อนปึ๊บ
แต่ละฝั่งก็ของ
เป็นองค์เล็กนะครับผม
คนที่รู้ก็คนบนเรือ
จะได้เราจะพูดแต่อันใหม่นะครับผม ได้มาใหม่นี่ เป็น หน้าตัก 1.5 นิ้วนะครับผมพระชัยอยุธยา สังคตินิยมนะครับผมพระชัยอยุธยาสังคตินิยมปิดทองเก่าอยุธยาครับผมนี่คือ ลงกุโดนความชื้นเราไปโดน ไปแปะกันนะครับผมเราจะติดเป็นสะเก็ดมาเป็นสนิมขึ้นตรงเนี้ย นี่ นะครับผม องค์นี้ก็สมบูรณ์นะครับผม หายากขึ้นทุกวันครับใครมีผมรับซื้อนะครับผมรับไม่อั้นครับผมมีเท่าไหร่ซื้อหมดนะครับผมมีทักมาได้เลย
คำทำนายสี่ราศีนี้จะมี
ถ้าใครอยากขายนะครับผม
คนพาโชคลาภมาให้มีราศีคุณป้าด้วย
อันนี้องค์แรกนะครับผม องค์นี้ผมชอบหน้านะจะให้ดู
ราศีอะไร
ได้มาคู่กันเลย
เป็นราศีที่ดวงดีด้านความมั่นคงของ
ดู เหมือนรูปปั้น สมัยยุคหินอะ
หากคิดหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินการปลูกบ้านสร้างบ้านต่อเติมบ้าน
ใช่ไหม สังเกตนะฮะ นี่เหมือนยุคหินเลยนะ หน้าท่านเห มือนหินแกะสลักใหญ่ๆที่เป็น
เรื่องยานพาหนะ หรือทรัพย์สินอื่นๆจะได้สมใจแน่
อายุหลายพันปีอ่ะ หน้านี้ผมว่าใช่เลยนะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดี
เนี่ยองค์เนี้ย
เอา
เนี่ยปิดทองเก่าอยุธยา
ดวงชะตาดีฐานะทางการเงินจะมีความมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมา
เนี่ย นี่นะครับสมบูรณ์
คุณป้าอยู่
หายากครับ หน้าแบบนี้นี่แทบจะไม่มีเลยฮะดู
ช่วงนี้ราศีคุณป้าเฮงเปิดไปตรงไหนก็จะมีราศีคุณป้าอยู่ตรงนั้น
นี่ หน้านี้เหมือน หินโบราณที่เป็นแกะสลักเป็นตุ๊กตานะครับตุ๊กตาหินโบราณแต่ก่อน ประเทศอะไรผมจำไม่ได้แล้วดูครับหน้าแบบ นั่นยุคหินเลยฮะ องค์นี้หายากฮะ โอเคต่อไปได้มาคู่กันนะครับองค์นี้ น่าจะขึ้นกุเดียวกัน เราจะให้ดูสังคตินิยมอีกองค์หนึ่งอันนี้สังคติใหญ่ นี่สังคติใหญ่ เราดูหน้าตา สังเกตนะครับนี่รักแดงฮะที่เหลือตามซอกนะครับเป็นรักแดงนะฮะ นี่ตามซอกต่างๆขององค์พระนะฮะ นี่เป็นรักแดงนะ อยุธยานะครับสังคตินิยมจะมีราคาแพงกว่าพระชัยองค์เล็กทั่วไปฮะ นี่ พระสมบูรณ์แบบครับ โอเคนี่เป็นพระที่ผมเก็บนะครับผมอันนี้ไม่ได้ปล่อยครับเก็บไว้นะครับผมและอีกองค์หนึ่ง เพิ่งเคยเห็นเป็นองค์แรกเหมือนกันนะครับผม อยุธยาเนื้อสมบูรณ์มากนะครับผม ดูหน้าตาท่านครับ ดูนะ เนื้อสมบูรณ์มาก องค์นี้ผมซื้อมาในสภาพที่เขาล้างแล้วนะครับผมเขาล้างพระ แต่ผมถามเขาไม่ยอมบอกแต่น่าจะเอาไปล้างเป็ดนะครับโดยใช้เป็ดหาเป็ดล้างห้องน้ำล้างนะ สังเกตเนื้ออยากให้สังเกตเนื้อ มันจะเป็นเหมือนสะเก็ดทองครับทั่วองค์พระเลยมันขึ้นเหมือนสะเก็ดทองนี่พระอายุ400กว่าปีนะครับผม
สวย น่ารัก สวยนะเนี่ย
เนี่ย ดูนี่ใครดูไม่เป็นนี่บอกว่าพระใหม่เลยฮะอันเนี้ยสมบูรณ์มากโอ้โหหน้าเหมือนเนื้อนี่
อ้าวไม่ใส่ลูกปัดเหรอคะ
ดูเลย เนื้อนี่ออกสีทองออกเหลืองๆทองไปเลยนะ
อ้าวไม่ใส่ลูกปัดตรงกลางดอกไม้
นี่
ทำ
โอ้โหนี่สมบูรณ์มากนะฮะ
ปัดสวยดีนะชอบตัวนี้
พระชัยทุกองค์ครับจะดูว่าแท้ไม่แท้จบที่ดินนะครับผมจบที่ดินนี่สังเกตดินไว้ดีๆครับ ดินพระชัยอยุธยา องค์เล็กนี่ดูง่ายสุดฮะเนี่ยจะไม่ต่างกันครับองค์นี้โดนน้ำนะครับ โดนน้ำ <coughs> เนี่ยสีดำมันก็เลยสว่างขึ้นนะครับโดนน้ำมาดูง่าย
เอาเสื้อมันเป็นสีอะไร
มันทะลุมาตรงนี้ตรงฟันปลา ตรงฟันปลานะครับเห็นไหมมันจะมีฟันปลาตรงนี้
เสื้อเป็นสี
ก็จะเป็นเนื้อสีดำเหมือนกัน ข้างนี้ไปโดน เอามือถูเนี่ยมือผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มจะมีสีดำที่มันจะออกมานะครับผม <coughs> แท้ดูง่ายครับพระชัยอยุธยาดูง่ายมาก นี่นะครับผม อันนี้ก็เก็บนะครับผมว่า เพราะว่าหน้าสวยแล้วสภาพ
ผ้าแต่งตัว
หน้าตานี้ 100% เลยนะฮะ นี่เนื้อก็ เพิ่งเจอนะครับผมเนื้อแต่ตรงนี้โอเคต่อไปเลย มาดู <coughs> ส่วนมากถ้าจะเจอเขาก็เป็นแบบนี้ ออกดำๆนะนี่พระชัยจะเจอแบบนี้ออกดำๆ แล้วก็มนๆหน่อยประมาณนี้นี่น่าจะลงรักดำ ดูนิ้วองค์นี้องค์นี้ได้นิ้วสวย หน้าคม จมูกโด่งฮะ นะครับผม กริปเลยครับแต่ละองค์ได้มานี่คือ สวยกริปเลยนะครับผมนี่เป็นพระเก็บผมนะครับผมไม่ได้ปล่อยนะครับช่วง นี้เพราะว่าหายากมากนะครับผม ก็มีอีกองค์หนึ่ง <coughs> ปิดทองเหมือนกัน องค์นี้นะฮะ <coughs> คู่ของเขาปิดไปแล้วนะนี่โทษทีครับนี่อันนี้ปิดทอง นี่ทองเก่าอยุธยาเหมือนกัน
อืม
สภาพกุอะตรงนี้ องค์นี้ปล่อยนะถ้าใครสนใจทักได้นะครับผม
ที่อยู่สภาพเก่าๆอืม
เอาไปขึ้นคอนี่พูดจริงๆคุ้ม กล้าพูดเลยเปรียบเทียบกับราคาพระล้านราคาหลักล้านได้สบายครับ
ทองแต่ตะกั่วมันชัดเลย อืม ทำได้
พุทธคุณนี้400ปีไม่ต้องพูดถึงฮะ
มีแอปอะไรพวกนี้เล่นตั้งแต่เราเองก็เราก็หาแอปก็ไม่ทำไม่ได้
ส่วนมากคนที่ขอบูชากับผมนี่แต่พระอาจารย์นะครับระดับ เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับผม ติดต่อมาขอบูชาจากผมไป นะครับดีมากนะครับ โอเคนะครับผ่านไปนะครับ เอานี้ก่อน องค์นี้พร้อมเลยครับมาแบบพร้อมเลี่ยมแต่ว่าพระชำรุดนะพระชำรุดนิดหน่อย โดนเงานะครับผมดูอย่างนี้ เนี่ย พระชำรุดตรงเศียรนะครับผม เศียรจะแตกนะครับแต่องค์ตัวพระนี้ยังสมบูรณ์นะ นี่อันนี้พระชัยอยุธยาเหมือนกันครับดูความเก่านะครับผม นี่ออกจะออกแบบ สำริดแดงๆฮะ
หายทุกรอบเลย <laughs> ใช้ได้
องค์นี้ก็ปล่อยบูชานะครับองค์นี้ไม่เอาไม่แพงนะครับผม
ถ้าทายถูกนี่ได้เยอะมากนะ
เอาไว้ไปสำหรับคนงบน้อยไปไว้แขวนคอนะครับผมนี่เลี่ยม พลาสติกนี่ไม่ถูกนะครับผมองค์ใหญ่ๆอย่างนี้มี500ฮะค่าเลี่ยมนะฮะ นี่พุทธคุณไม่ต่างกันครับพุทธคุณไม่ต่างกัน โอเคใครสนใจก็ทักมาแล้วกันครับ
อ้าว
<coughs> ก็ มาดูหลวงพ่อโตหน่อยแล้วกันวัดโตวัดบางกระทิง มีองค์เดียวนะผมบูชามาไว้แขวนคอนะ องค์พระโต บางกระทิง แล้วก็ ไปเดินตลาดก็ได้องค์นี้มาเป็นพระสอง เลี่ยมเสร็จแล้วนะครับพร้อมขึ้นคอเลย นี่หน้าตาน่ารักเลยนะครับผมเป็นกรุอยุธยาในชินตะกั่วนะครับผม ถ้าสมบูรณ์องค์สมบูรณ์นี่ราคาเป็นหมื่นนะ น่าสวยมากนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ มาดูวันนี้ไฮไลท์ที่จะพูดตอนนี้นะครับผม ก็คือองค์นี้ <coughs> เพิ่งเคยเจอนะครับผมนี่ พระชัยอยุธยา เนื้อ ที่เขาเรียกกันสนิมแดงฮะ ตะกั่วสนิมแดงนะครับผมนี่โลหะ
บางวันหลับ
ระเบิด
แล้วแต่วันบางวันก็หลับเร็ว
หายากครับผมรุ่นนี้น้อยมากที่จะเจอ
จะ9 โมง10 โมง
พระมีการสร้างขึ้นมาน้อยนะครับผมนี่รอยแตกของโลหะ
ก็จะเป็นน้องก็ตื่นเลย
เพราะองค์เป็นพระชัยแตกทั้งองค์เลยครับโลหะแตก
โอ้โห
ดูด้านหลังฮะ นี่ โค้งครับ เหมือนพระท่ากระดาษ
ช่วยค่ะ
โลหะนะครับผมเป็นแผ่นเดียวเรียบ แล้วก็อัดมาแน่นนะครับผม
ทำชุดที่มัน
เป็นพระชัยอยุธยายุคปลายนะครับผมระหว่างราชวงศ์ ผมก็ตีมานี่เลยมันภูหลวงเลยแล้วกันครับ
อะไรนะคะ
ราชวงศ์สุดท้ายของอยุธยานะครับผมน่าจะมีการจัดสร้างช่วงนั้นและก็จัดสร้างน้อยมากนะครับผม
ถ้ามี
ที่เห็น ที่เคยเห็นมาเคย
ก็เนี่ยค่ะที่ไปก็ไม่ไป
คืออาจารย์ของผมนี่แหละครับคือ ผมไปถามคนผู้รู้มาคืออาจารย์ผมเรียกเขาอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมที่
แต่ก่อนนี้ไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ไปได้เดี๋ยวนี้ไม่ให้ไป
อยู่ในวงการนี้ไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับผม เคยเจอเมื่อ 20 ปีก่อนองค์ล่าสุดแล้วก็มาเจอที่ผมเนี่ย ครับหายากนะครับองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วเขาเรียกตะกั่วสนิมแดงนะครับผม ใครมีผมมารับซื้อนะครับผม
ใช่
ตะกั่วสนิมแดงนะครับ
ฉันเย็บอยู่
หายากมากๆนะครับผม อีก10 ปีจะเจอหรือเปล่าสักองค์หนึ่งก็น่าจะ ยากมากครับ
แต่ชุดไหนก็ได้ชุด สันดานนี่ดามีชุด
ดูดีๆนี่สวยงามมาก
เออ
สุดยอดครับตรงนี้
คาเฟ่
ก็มัน ถามว่า
ก็ดูก็ได้คิดออก
ที่คนหากันเยอะๆแล้วเป็นราคานี่คือ เป็นพระที่ สร้างน้อยหายากคือมีราคาสูงนะครับผม
ทุกวันนี้ก็เลยปู่ก็ถาม
ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่างกันหรอกครับ
รับตอนไหนกันแน่คะจะได้จองประธาน
แต่ละองค์พอๆกันครับพระชัยอยุธยายังไงก็คือพระชัย
ส่งอาจารย์ให้เขาดูลายเซ็นเขาก็บอกว่า
ทั้งหมด แต่มันสร้างมาน้อยอย่างเนื้อเนี่ย
เราสำนักพระราชวังก่อน
เนื้อสร้างมาน้อยครับอย่างเงี้ยโลหะอย่างเงี้ย หายากนี่เลี่ยมเก่าดูสังเกตเลี่ยมเก่ามาก
ต้องรอ
อย่างนี้ผมต้องไปหาพลาสติกไปให้ช่างทำพลาสติกปิดหน้าไว้
รวมแบบยังไม่ชัวร์ พูดว่า
นะครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับถามว่ามีน้ำหนักเท่ากับพระชัยไหม
ก็เช่า เขาบอกว่าฝั่งเรารับ1 เดือนเท่าไหร่
โอ้หนักกว่าครับหนักกว่า
เช่าไว้นานๆได้
พระชัยนะครับผม อันนี้ตะกั่วทั้งแผ่นเลยครับ
ถ้าสมมติว่าปริยาเลื่อนไปเท่าไหร่ก็
ความหนาของตะกั่วสังเกตเอาแล้วกันครับนี่
ได้ยาวๆได้
ข้างหน้านี่ หนามากครับถือว่าหนามาก
ว่าเขารู้อยู่ หมอช้างเจออันดับ5ราศีดวงดีวิทยา
โอเคครับวันนี้ก็ อ๋อเดี๋ยวเอาอีกสักองค์หนึ่งเดี๋ยวท่านน้อยใจอุตส่าห์อยู่ใน ด้วยกันนะครับนี่อยู่ในกล่องด้วยกันเดี๋ยวให้ดูนะครับผม อันนี้ผมสการะบูชาผม ศรัทธามากนะครับผม ครูบาบุญชุ่มนะครับผม อันนี้รุ่นเกศาพารวยรุ่นหนึ่งนะครับผม พระธาตุดอย เรืองนะครับผม พระธาตุดอยเรืองนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้ ผมตามมาไปซื้อถึงเชียงรายนะครับผมไปซื้อ ตามซื้อที่เชียงรายเลย มองไม่ค่อยเห็นนะ นี่เห็นเกศาท่านไหมครับนี่เกศาจะอยู่ข้างๆเห็นไหม อันนี้เกศาหลวงพ่อบุญชุ่ม พ่อบุญชุ่มนะครับผม ผมไปเคยไปถามที่วัดนี้เลี่ยมกรอบทองให้องค์ละ100,000 บาทนะครับผมมีกรอบทองด้วย นะครับองค์นี้ผม ได้มาจากพี่ชายคนหนึ่งเขาแบ่งให้นะครับผมราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่
หมอช้างเจออันดับ5ราศีดวงดีวิทยา
ท่านสุดยอดนะครับครูบาบุญชุ่ม ผมว่า นี่ดูประมาณนี้ดู ดูนี้ สังเกตเกศานะครับเกศาจะเยอะมากนะครับผม
5 อันดับราศีดวงดีอันดับที่ 5
รุ่นนี้เขาจำไม่ผิดน่าจะไปปลุกเสกใน
มังกร
น่าจะเป็นวัดฝั่งพม่าเลยนะครับข้ามไปปลุกเสกที่พม่าเลยนะครับผมรุ่นนี้
มังกรราศีที่ดวงดีโชคดีมาเยือนพิเศษแต่
สร้างน้อยนะครับสร้างน้อย
มี
ลูกศิษย์ท่านเยอะครับครูบาบุญชุ่ม
รายได้โชคลาภเข้ามา แต่โชคที่โดดเด่นจะเป็นลาภ
นี่ก็รอทองลงก็จะไปใส่กรอบทองเหมือนกันครับ รอก่อนครับทองราคาแพงเหลือเกินช่วงนี้ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าได้พระชุดใหม่มาก็จะทำคลิปให้ลงให้ชมอีกนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม